พรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันทางการเมืองนะครับ คนที่นั่งอยู่ที่นี่หรือคนที่อยู่ในสภา50%ผมมาจากพรรคประชาธิปัตย์ คนที่เป็นชาวบ้าน ที่ชื่อชวนหลีกภัยสามารถขึ้นไปเป็นหัวหน้าพรรคได้ ผมเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคนภาคตะวันออกครับผมเป็นคนระยอง ผมสะสมประสบการณ์จากสสทั้งฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาลและมาเป็นรัฐมนตรี ผมมั่นใจครับว่าผมรู้ปัญหาทุกซอกทุกมุมของคนภาคตะวันออก พรรคประชาธิปัตย์มอบความไว้วางใจให้ผมดูแลภาคกลางและภาคตะวันออก ผมมั่นใจที่สุดครับว่าผมจะดูแลคนภาคตะวันออกได้อย่างดีที่สุดและผมมั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะให้โอกาสคนอย่างผมมาดูแลทุกนโยบาย ให้คนภาคตะวันออกได้รับความเป็นธรรมอย่างสมดุลเอาปัญหาของคนภาคตะวันออกไปสู่ทุกรัฐบาลเพื่อแก้ไขให้กับคนภาคตะวันออกครับเลือกพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข26ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ